มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ไม่ว่ายังไงพวกเราจะต้องลองดู พวกเราจะปล่อยให้ตัวเองต้องมาตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ หวังอี้ฮังพูดหลังจากนั้นเขาก็กระโดดเข้าไปในแสงแห่งเทพ เมื่อร่างกายของเขาสัมผัสกับแสงแห่งเทพมันก็เหมือนกับเขาชนเข้ากับกำแพงเหล็ก เขาก็เด้งกลับออกมา แต่ยังโชคดีที่เขาสวมใส่ชุดเกราะระดับมาควิสของฮันเซนอยู่ไม่อย่างนั้นเขาคงจะได้รับบาดเจ็บ เวน นี่มันเป็นแสงหรือว่าเป็นกำแพงเหล็กกันแน่ หวังอี้ฮังมองไปที่แสงสีทอง ฮันเซนยื่นมือไปสัมผัสกับแสงสีทองแล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับก้อนหิน ดังนั้นฮันเซนจึงพยายามใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันใส่แสงสีทอง แต่เขาก็ไม่สามารถตัดผ่านแสงนั้นไปได้ มันแข็งอะไรขนาดนี้ ฮันเซนตกใจ พวกเขาไม่สามารถเจาะทะลุเข้าไปข้างในได้ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเหล่าราชันที่สามารถเคลื่อนไหวภายในแสงนี้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้ๆรูปปั้นได้ หวังอี้ฮังและฮันเซนไม่สามารถเข้าไปในแสงแห่งเทพได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานราชาทั้งหกก็สังเกตเห็นพวกเขา พวกราชามองมาที่ฮันเซนด้วยสีหน้าที่แปลกใจ พวกเขาไม่คาดคิดว่ามันจะยังมีกลุ่มคนเหลือรอดอยู่อีก นอกจากนั้นกลุ่มของฮันเซนก็ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไร นอกจากในยุควิหกน้ำแข็งแล้วคนอื่นๆก็ยังค่อนข้างอ่อนแอ แต่เมื่อพวกราชาสังเกตเห็นกูน่ากูย่าพวกเขาก็ตกใจยิ่งกว่าเดิม หลังจากนั้นพวกเขาก็ดูดีใจขึ้นมา ราชาที่เหมือนกับยักษ์เดินเข้ามาหาฮันเซนหลังจากนั้นเขาก็จับตัวกูย่ากูน่าไป ฮันเซนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่สามารถทำอะไรได้ และราชาใจแอนก็พาพวกเธอทั้งคู่ไปอยู่ต่อหน้ารูปปั้นเรียบร้อยแล้ว นี่เขาต้องการทำอะไร หวังอี้ฮังพูด พวกเขาฝ่าแสงเทพแห่เจ้าเข้าไปในรูปปั้นไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการจะใช้เลือดของกูน่าและกูย่าเพื่อช่วยในการควบคุมการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ดยุควิหกน้ำแข็งพูด ฮันเซนไม่มีเวลาที่จะพูดอะไรหลังจากที่กูย่าและกูน่าถูกพาตัวไป แสงที่คอยปกป้องพวกเขาก็หายไป มือประหลาดเริ่มจะขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง กลุ่มของแฮนเซนไม่สามารถเข้าไปในแสงแห่งเทพได้ ดังนั้นแฮนเซนจึงต้องกวัดแกว่งมีดเปล่าเพื่อตัดมือที่ปรากฏขึ้นมา ราชาโบนดา เจ้าเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีที่สุด ดังนั้นข้าจะมอบให้เจ้าเป็นคนจัดการ พวกเราต้องหวังพึ่งเจ้าแล้ว ราชาใจแอนพูดก่อนที่จะส่งกูย่าและกูน่าให้กับราชาที่ดูเหมือนกับพระสงฆ์ ถ้าข้าไม่ลงนรก แล้วใครจะลงนรก ราชาคนนั้นพูดคำของพระโพธิสัตว์สมัยโบราณ หลังจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นมาและกลายเป็นพระโพธิสัตว์ซะเอง ขณะที่มีแสงสีขาวห่อหุ้มตัวของเขา เขาก็เดินเข้าหากูย่าและกูน่า ในจักรวาลมีพระสงฆ์ด้วยอย่างนั้นเหรอ แฮนเซนตกใจ เขาคิดว่าพระสงฆ์เป็นสิ่งที่มีเฉพาะของมนุษย์ พวกเขาไม่ใช่พระสงฆ์ พวกเขาคือพระโพธิสัตว์ พวกเขาเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นสูง ดยุควิหกน้ำแข็งพูด พระโพธิสัตว์ แฮนเซนและหวังอี้ฮังมาจากสหพันธ์ดวงดาว พวกเขาดูแปลกใจเมื่อได้ยินอย่างนั้น หัวของราชาบุดด้านั้นเรียบเนียนราวกับหลอดไฟ สีหน้าของกูน่าและกูย่าดูซีดไปดูเหมือนกับว่าพวกเธอต้องการจะดิ้นรน แต่ภายใต้แสงศักดิ์สิทธิ์ของราชาบุดด้าพวกเธอไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่กระพริบตา ราชาบุดด้าเคลื่อนไหวนิ้วของเขาหลังจากนั้นแสงสีขาวก็ส่องไปที่ระหว่างคิ้วของกูน่าและเลือดก็เริ่มไหลออกมาจากแสงนั่น นอกจากนั้นมันก็ไม่ใช่แค่หยดเดียว เลือดออกมาจากระหว่างคิ้วของกูน่าราวกับสายน้ำและลอยเข้าไปหารูปปั้นเทพธิดา ขณะที่ราชาเตรียมตัวสำหรับการโจมตี แสงที่เปื้อนไปด้วยเลือดก็เริ่มจะเกิดรอยร้าวขึ้นมา พวกราชาดูพอใจกับผลลัพธ์ ราชาใจแอนตะโกน
ราชาบุดดาใช้แก่นแท้ของกาน่าอีกคนด้วย พวกเราจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่โดยเร็ว ยิ่งพวกเราอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ มันก็จะอันตรายมากขึ้นเท่านั้น อมิตพุทธ
ราชาบุดดาพูดขึ้นอีกครั้ง สีหน้าของเขาดูไม่เมตตาเท่าไหร่นัก เขาชี้ไปที่หน้าผากของกูย่าหลังจากนั้นเลือดก็ไหลออกมา และลอยเข้าไปที่รูปปั้นเช่นเดียวกัน ด้วยเลือดของกูน่าและกูย่าแสงแห่งเทพก็ดูเหมือนจะอ่อนลง ราชาคนอื่นเริ่มลงมือโจมตีทันที หลังจากนั้นแสงแห่งเทพก็เริ่มจะแตกร้าว แสงที่แตกร้าวไม่สามารถประสานกันได้อีก เนื่องจากเลือดที่ซึมเข้าไปในรอยแตกร้าว ราชาหยกทองและคนอื่นๆดูดีใจอย่างมาก เมื่อรู้ว่าสามารถทำลายแสงแห่งเทพได้ ตอนนี้พวกเขาต้องการจะสร้างช่องโหว่เพื่อผ่านแสงแห่งเทพเจ้าเข้าไปหารูปปั้น
พวกสวะสังคมพวกนี้
หวังอี้ฮังชกใส่แสงแห่งเทพด้วยความโกรธแต่เขาอ่อนแอเกินไป ฮันเซนไม่ชอบใจสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ที่สุดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เขาจะทำเพื่อช่วยกูน่าและกูย่าได้ พลังของพวกเขาไม่สามารถเจาะทะลุแสงแห่งเทพไปได้ ถึงแม้พวกราชาจะสร้างช่องว่างที่จะผ่านเข้าไปในรูได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ฮันเซนสามารถ teleport กลับไปที่ God Sanctuary พร้อมกับหวังอี้ฮัง แต่สปิริตและหานเมืองเอ๋อไม่มีสถานที่ให้ไปซ่อนตัว ถ้าพวกเธอถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่พวกเธอก็จะต้องตายอย่างแน่นอน กูน่าและกูย่าตัวแข็งทื่อไป เลือดของพวกเธอยังคงไหลออกมาจากหน้าผากอย่างช้าๆ แต่พวกเธอสูญเสียเลือดไปมากแล้ว ก่อนที่จะมาถึงที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกูย่า พวกเธอทั้งคู่ดูโกรธสิ้นหวังและเศร้าสร้อย พวกเธอมองหน้ากันและเข้าใจว่าไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่จะตายโดยกอดกันพวกเธอก็ทำไม่ได้ พวกเธอทำได้แต่ยืนอยู่นิ่งๆขณะที่เลือดค่อยๆถูกขโมยไปทีละนิดทีละนิด ราชาหยกทองและราชาคนอื่นๆกำลังรอคอยให้พวกเธอไหลเลือดออกมาจนหมดตัว แสงแห่งเทพแตกร้าวและเส้นทางสายเลือดก็ถูกเปิดออก พวกเขาอยู่ห่างจากรูปปั้นไปเพียงแค่1 เมตร อสูรแห่งการชำระล้างที่ดูเหมือนกับมังกรตัวใหญ่ยักษ์กำเนิดขึ้นมา หลังจากนั้นมันก็พุ่งเข้าไปหาแฮนเซนอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นอสูรแห่งการชำระล้างระดับสูง เมื่อเห็นมันสีหน้าของทุกคนก็ซีดไป ฮันเซนยังคงยุ่งอยู่กับการตัดมือประหลาดที่ขึ้นมาจากพื้นขณะที่อสูรแห่งการชำระล้างที่เหมือนกับมังกรพุ่งเข้ามาหาพวกเขา เลดี้เชฟและคนอื่นๆก็คิดว่านี่คือจุดจบแฮนเซนขมวดคิ้ว เขากำลังครุ่นคิดและสงสัยว่าควรจะใช้โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดซะตอนนี้เลยหรือเปล่า ในขณะที่แฮนเซนกำลังจะเปิดใช้งานโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอด มันก็มีเสียงดังสนั่นขึ้นมาร่างกายใหญ่ยักษ์ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้าเขา มันก็คือราชาใจแอนเขาใช้ค้อนทุบไปใส่อสูรแห่งการชำระล้างที่พุ่งเข้ามา
เข้ามา
หลังจากที่ราชาใจแอนฆ่าอสูรแห่งการชำระล้างได้แล้ว ร่างกายของเขาก็ปลดปล่อยรัศมีของแสงแห่งเทพออกมา นี่ทำให้ฮันเซนดีใจอย่างมาก เขาและคนอื่นๆตามราชาใจแอนเข้าไปในแสงแห่งเทพ พวกเขาอยู่ใกล้ๆกับราชาใจแอนที่ส่องแสงเพื่อเป็นโล่ป้องกัน พวกเขาจากแสงแห่งเทพและรูปปั้นเทพธิดา
ราชาใจแอนทำไมเจ้าถึงพาพวกเขาเข้ามา แทนที่จะให้ความสนใจกับการทำลายแสงแห่งเทพ
ราชาคนหนึ่งที่ถือหอกถามอย่างเย็นชา เสียงของราชาใจแอนดังกระหึ่มราวกับฟ้าร้องเขาตอบกลับไป
การที่กลุ่มของพวกเขารอดอยู่ในการชำระล้างแห่งสวงสวรรค์ได้ขนาดนี้ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องมีประโยชน์อยู่บ้าง นอกจากนั้นพวกเราใช้เลือดของพวกกาน่าหมดแล้ว พวกเราก็จะใช้เลือดของพวกเขา
มันใช้ได้ซะที่ไหน ที่เลือดของกาน่าทั้งสองได้ผล มันเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นสายเลือดของเทพธิดาอยู่ในตัว คนพวกนี้ไม่ใช่กาน่าด้วยซ้ำ ดังนั้นมันจะไปมีประโยชน์อะไร ราชาที่ถือหอกยังคงโจมตีใส่แสงแห่งเทพต่อไปขณะที่ต่อว่าราชาใจแอน
มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ราชาใจแอนทุบใส่รอยร้าวอีกครั้ง การโจมตีที่รุนแรงของเขาสามารถเปิดรอยร้าวของแสงแห่งเทพ และแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นก็เกือบจะทำให้คนอื่นล้มลงกับพื้น โชคดีที่พลังของราชาใจแอนเพียงพอที่จะปกป้องให้พวกเขาปลอดภัย ไม่อย่างนั้นแรงกระแทกก็อาจจะฆ่าพวกเขาได้เลย
ฉันคิดว่าพวกเขาต้องการจะช่วยพวกเรา แต่มันไม่ใช่เลย ดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการอย่างอื่น
หวังอี้ฮังพูด
ไม่ว่ายังไง มันก็ดีกว่าการถูกฆ่าตายอยู่ข้างนอกนั่น
ฮันเซนยืนอยู่ข้างๆเท้าของราชาใจแอน ฮันเซนถือว่าเป็นมนุษย์ที่สูงคนหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สูงแค่ข้อเท้าของราชาใจแอนเท่านั้น ข้าแค่หวังว่าราชาพวกนั้นจะเปิดเส้นทางได้สำเร็จ ดยุควิหกน้ำแข็งพูด พลังที่น่ากลัวปะทะเข้ากับแสงแห่งเทพ และเส้นทางที่เกิดขึ้นก็ลึกเข้ามาเรื่อยๆ เลือดของกูน่าและกูย่าก่อตัวเป็นเหมือนกับอุโมงค์ที่ป้องกันไม่ให้แสงแห่งเทพสามารถซ่อมแซมตนเองได้ ราชาทั้งหกยังคงโจมตีต่อไป ขณะที่ภายนอกแสงแห่งเทพมือจำนวนมากนับไม่ถ้วนก็ บินไปมายั่วแยะไปหมด และมันก็มีอสูรแห่งการชำระล้างมารวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วย พวกมันไม่สามารถเข้ามาในแสงแห่งเทพได้ ดังนั้นพวกมันจึงส่งเสียงคำรามใส่คนที่อยู่ข้างใน ในตอนแรกมันมีแค่ตัวที่เหมือนกับมังกร แต่หลังจากนั้นอสูรแห่งการชำระล้างระดับสูงตัวอื่นก็ปรากฏตัวออกมา ฮันเซนสามารถเห็นอสูรแห่งการชำระล้างที่ดูคล้ายคลึงกับนางฟ้าหรืออะไรทำนองนั้น แต่มันมีปีกสีดำ แม้แต่ปีกของมันก็ยังมีสีดำ มันดูเหมือนกับสิ่งที่ออกมาจากขุมนรก ฮันเซนรู้สึกราวกับว่าตนเองกำลังอยู่ในถ้วยแก้วขนาดใหญ่ ถ้าถ้วยแก้วนี้แตกขึ้นมาอสูรแห่งการชำระล้างก็จะเข้ามากัดกินพวกเขา โชคดีที่ไม่มีอสูรแห่งการชำระล้างตัวไหนสามารถเข้ามาได้ในแสงแห่งเทพนี้ แต่ถึงอย่างนั้นหวังอี้ฮังและคนอื่นๆก็ดูหวาดกลัวมากๆตูม มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาขณะที่แสงแห่งเทพแตกกระจายด้วยค้อนขนาดใหญ่ราชาใจแอนสามารถทำลายแสงแห่งเทพชั้นสุดท้ายได้สำเร็จและเผยเส้นทางที่จะเข้าไปหารูปปั้นเทพธิดา ทางออกที่พวกเขาแสวงหาอยู่ที่หางของรูปปั้นกูน่าและกูย่ากำลังจะตายพวกเธอสูญเสียเลือดไปจำนวนมากและที่พวกเธอยังมีชีวิตอยู่ได้นั่นเพราะราชาบุดดาบังคับให้เธอมีชีวิตอยู่เขากังวลว่าเลือดของทั้งคู่จะไร้ผลถ้าทั้งคู่ตายเมื่อเส้นทางเปิดออกราชาใจแอนก็วิ่งตรงเข้าไปทันทีขณะที่เข้าไปร่างกายของเขาก็หดเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งหายเข้าไปในอุโมงค์อวกาศราชาหยกทองและราชาบุดดาเข้าไปเกือบจะพร้อมๆกันเมื่อราชาบุดดาเข้าไปเขาก็พากูน่าและกูย่าไปด้วยพวกฮันเซนเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เข้าไปในนั้นโชคดีที่ช่องว่างที่ถูกสร้างขึ้นมายังถูกย้อมด้วยสีแดงดังนั้นพวกเขาจึงรีบตามเข้าไปเมื่อฮันเซนเข้าไปในรอยแยกของมิติพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกับตอนนี้ใช้เครื่อง teleport ทุกอย่างรอบๆตัวเบลอไปและเมื่อวิสัยทัศน์ของเขากลับมาอีกครั้งเขาก็อยู่ในที่ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเขายืนอยู่บนทะเลก้อนเมฆที่กว้างสุดลูกหูลูกตา มันมีปราสาทหลายหลังถูกสร้างอยู่เหนือก้อนเมฆแห่งนี้ รอบๆตัวเขามีพืชพันธุ์ที่ประดับไปด้วยดอกไม้ มันคือภาพของสวงสวรรค์ที่ถูกพรรณนาเอาไว้ในนิทานโบราณ ฮันเซอร์และคนอื่นๆยืนอยู่ในลานกว้างของปราสาทแห่งหนึ่ง มันมีน้ำพุสีทองอยู่ที่จุดศูนย์กลางซึ่งมันดูสวยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เมื่อฮันเซนเข้ามายังสถานที่ที่ดูเหมือนดั่งสวงสวรรค์นี้ เขาก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาพลังของเขาหายไป ตอนนี้เขาเป็นเหมือนกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีพลังพิเศษ ฮันเซนมองไปรอบๆ ซึ่งดยุวิหกน้ำแข็งก็เป็นเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นที่รู้สึกตกตะลึง ราชาใจแอนเองก็ดูอึ้งไปเช่นกัน กูน่าและกูย่าที่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของราชาบุดดาตอนนี้ได้รับอิสระกลับคืนมา แสงศักดิ์สิทธิ์ของราชาบุดดาหายไปจนหมดสิ้น ยินดีต้อนรับสู่สวงสวรรค์ของกาน่า กูน่าและกูย่าพยุงกันและกันขึ้นมาขณะที่กัดฟันพูด พวกเธอดูโกรธมากๆ แต่ความโกรธของพวกเธอเป็นอะไรที่เข้าใจได้ กาน่าถูกปฏิบัติราวกับทาสที่ไร้คุณค่าและเลือดของพวกเธอก็ถูกดูดออกไปจนแห้ง มันเป็นเรื่องปกติที่พวกเธอจะรู้สึกโกรธ ฮันเซนคิดว่าสถานการณ์คงจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม และนี่ไม่ใช่หนทางที่จะรอดออกไป
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ